กำลังเต็มพอดีครับ ดูน้ำหวาน โอ้น้ำหวานพอได้อยู่ครับ เนี่ยครับ หลังเล็กๆแต่เต็มครับกำลังสวยกำลังกินครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ โอ้กำลังเต็มครับพี่น้องครับเนี่ยครับ เต็มอย่างสวยเลย หลังเล็กๆแต่สวยงามครับเนี่ยครับ สักครู่ครับเดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องก่อนครับ แวะมาดูหลังที่ตอนไว้ครับไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่า โอ้ยังอยู่ครับพี่น้อง หลังไม่ใหญ่ครับตอนไว้ หลายวันแล้ว โอ้หลังน่าจะได้แล้วละ โอ้โหน้ำทั้งนั้นเลยจะลงไปยังไงเนาะทีเนี้ย มีแต่น้ำ เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวสลับกล้องให้ดูครับ ฝนตกเมื่อคืนเนี่ยพี่น้องน้ำเยอะ เนี่ยครับหลังที่ตอนไว้ครับ ตัวไม่ค่อยออกหากินครับพี่น้อง เนี่ยครับ ตัวนิ่งๆเลยครับหลังเล็กๆก็ยังไม่ออกหากินเลย ไปเดี๋ยวลองหาคบมาปัดๆดูครับเผื่อจะมีรังอ่อนบ้าง ไปสักครู่ครับ ขวัญใส่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องได้หน่อยนึงครับ โน่นครับ ยังดีครับดีกว่าไม่ได้ครับเก็บเล็กผสมน้อย ไปเดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวลุยกันครับ เดี๋ยวรอบนี้ต้องขอหมดนะครับพี่น้อง พอได้กินอยู่ครับ ขอฝาตัวรัง ได้หน่อยนึงพี่น้องขอได้กินครับ เดี๋ยว หาถุงกันครับต้องใช้ถุง ต้องใช้ถุงเล็กนะครับน้ำหวานมีนิดเดียว เดี๋ยวออกจากนี่แล้วเดี๋ยวไปดูต้นไอ้รังอยู่ต้นส้มโอครับที่เจอไว้วันนั้นครับ น้ำหวานนี่มีนิดเดียวจริงๆครับ นะ เก็บเล็กผสมน้อยนิดเดียวก็เอาครับดีกว่าไม่ได้ครับ หายากเลยครับผึ้งหน้านี้ ไปเดี๋ยวออกกันครับเดี๋ยวไปดูรังต้นส้มโอแล้วก็ไปหาดูตัวตามดอกมันกันต่อครับ ไปแวะดูต้นส้มโอก่อนแล้วก็ดูตามดอกมันครับไปครับ อยู่ข้างในนี่ครับต้นส้มโอที่ผมบอกเมื่อกี้ ยังอยู่ครับพี่น้อง <coughs> จะมีแต่รังเล็กๆครับรังไม่ค่อยใหญ่ เนี่ยครับอยู่ข้างบนเนี่ยครับ หนามเยอะหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวต้องเจาะหนามขึ้นไปครับ นู่นครับข้างบนครับ เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวเจอกันข้างบนครับเดี๋ยวเจาะหนามขึ้นไปครับ กำลังเต็มพอดีครับดูน้ำหวาน โอ้น้ำหวานพอได้อยู่ครับ เนี่ยครับ หลังเล็กๆแต่เต็มครับกำลังสวยกำลังกินครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ <coughs> แม่คันคอซะได้ เนี่ยครับกำลังสวยครับรังเล็กๆสักครู่ครับหาที่ตั้งกล้อง สักครู่สักครู่ ครบกระดับบ่อยๆ <laughs> มันก็จิตต่ออดต่อแท่นั้นแล้ว สักครู่เด้อ ตั้งกล้องเรียบร้อยครับแต่ยังหามุมปาดไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวหามุมปาดก่อนครับสักครู่ครับ สักครู่สักครู่ครบดับอีกแล้ว จุดครบกันพี่น้อง มาปาดรังก่อนรังไม่ขวาง ปาดรังก่อนก็แล้วกันไม่ขวางครับพี่น้อง อาจจะบังสักหน่อย แผ่นที่สองครับ แม่ต่อยมือแล้วครับพี่น้อง แผ่นที่สองครับ ต่อยแล้วต่อยแล้ว ล่อนิ้วมือเขาให้แล้ว น้ำหวานได้นิดเดียวครับสองลัง ไปเดี๋ยวไปดูที่ดูตามดอกมันแล้วก็ไปดูที่เจอไว้นู่นครับกระต้นยูคานู่นครับไกลๆนู่นครับไปเดี๋ยวไปหากันต่อครับ แวะมาดูอีกรังครับที่เจอไว้กับต้นยูคาหลังเล็กๆครับไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่า โอ้ลองน้ำลึกหรือเปล่าเนี่ยพี่น้อง <coughs> ตกลงไปนี่เอวเคล็ดเอวยอกเลยละ เจอไว้ในป่าเนี่ยครับ ไม่รู้ตรงไหนจะจำได้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย จำได้หรือเปล่าเนาะอยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวหาก่อนไม่รู้จำได้หรือเปล่าอยู่ตรงไหนไม่รู้เนี่ย เจอแล้วพี่น้องยังอยู่ครับ หลังไม่โตครับหลังเล็ก เล็กกระติด <laughs> นู่นครับ หลังเล็กครับหลังไม่โต เนี่ยครับ ไปเดี๋ยวทำครบกันสักครู่ครับ ต้องรีบตีครับรถอยู่นอก ห่วงของ ที่รถครับสักครู่ครับ ไปจุดครบแล้วลุย ค่ำแล้วครับจะได้กลับบ้าน จะต้องแวะไปดูรังนู้นอีกหรือไงไม่รู้ โอ้กำลังเต็มครับพี่น้องครับเนี่ยครับ เต็มอย่างสวยเลย หลังเล็กๆแต่สวยงามครับเนี่ยครับ สักครู่ครับเดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องก่อนครับ เดี๋ยวปาดกันครับ น้ำหวานนี่แทบไม่มีเลย หลังกำลังเต็มพอดีเลยครับนี่ครับ ปาดน้ำหวานสักครู่ใส่ถุงน้อย หวานเล็กๆไปไหนวะ น้ำหวานเนาะ ก้อนน้ำหวานนิดเดียว แทบมองไม่เห็น น้ำหวานแทบไม่มีมีนิดเดียว นิดเดียวก็เอา ไปเก็บเล็กผสมน้อยครับพี่น้องครับ ไปออกกันดีกว่าครับยังไงก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาพอก็จะแวะไปดูรังที่เจอไว้อีกรังนึง ไม่รู้จะข้ามก่อนหรือเปล่า ไปครับไปกันครับค่ำแล้ว แวะมาปิดท้ายรายการกันอีกหลังนึงครับ ตอนเย็นๆครับตะวันแดงแล้วครับ ประมาณ5 โมงกว่าๆแล้ว ไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่าครับเกาะอยู่ตรงนี้ครับ ที่ผมเจอวันนั้นครับ ที่ถ่ายให้ดูที่ ดูตัวจากดอกเหม็นบนถนนครับ เอ้า ไปไหนแล้วครับ โอ้ยผึ้งย้ายหรือเขาตีไปแล้ว ไม่มีร่องรอยการตีครับน่ากลัวผึ้งย้ายครับ ย้ายไปแล้วพี่น้องไม่เหลือแล้ว อยู่กิ่งตรงโน้นนะครับ ไม่มีแล้วครับ พี่น้องครับ ย้ายแล้ว โอ้ อุตส่าห์แวะมาค่ำๆนึกว่ายังอยู่ไม่อยู่แล้วครับ กิ่งตรงนั้นนะครับ ที่เกาะอยู่ที่ผมถ่ายให้ดูตอนนู้นนะครับ ไปครับ ถอยดีกว่าค่ำแล้ว ไม่อยู่แล้ว เอ้วันนั้น กิ่งตรงนั้นนะครับ ที่ผมถ่ายให้ดูวันนั้นนะครับ มีรอยเกาะสาเกาะขาวๆไม่อยู่ครับย้ายแล้ว น่ากลัวจะย้ายลงคลองนู่นนะครับ โอ้โหลื่น จะขึ้นได้ไหมเนี่ย ลื่น น่ากลัวจะย้ายลงไปแถวๆนู้นเลยครับ แถวริมคลอง ไปครับกลับบ้านครับตะวันแดงแล้วครับจะ6 โมงแล้ว อย่างไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดนะครับ สวัสดีครับ